สุญญตาหรือนิพพานเนี่ยไม่ได้ขาดศูนย์ เป็นธรรมชาติที่มีอยู่ แต่ความมีอยู่เนี่ยเกิดไม่ปรากฏ เท่ากับว่าจริงๆแล้วสภาพของเราเนี่ยคือสุดยอดเลยเป็นสุดยอดเนื้อธรรมนะ สภาวะนิพพานเนี่ย หรือเรียกว่าอมตะแปลว่าไม่ตายหรือเรียกอย่างว่าอสังขตะธรรมชาติที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ คุณสมบัติมันมีสามอย่างคือเกิดไม่ปรากฏ เสื่อมไม่ปรากฏ เมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ แต่สภาพที่เราครองอยู่ตอนนี้ที่เรายึดถืออยู่ด้วยความเข้าใจผิดคือมีอวิชชาเนี่ย <coughs> คือรูปกายเรา เวทนาคือสุขทุกข์อุเบกขาเนี่ย สัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่งวิญญาณความรู้แจ้งเนี่ย ห้าธรรมชาติเนี้ย พระพุทธเจ้าบอกมันจะมีสามคุณสมบัติคือเกิดปรากฏ และเสื่อมปรากฏ และเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏคือเสื่อมเรื่อยๆเหมือนก้อนน้ำแข็งเนี่ย มันตั้งอยู่เฉยๆมันก็ละลายเปลี่ยนรูปร่างตลอดเวลา เนี่ยตึกรามบ้านช่องเนี่ยคนสัตว์สิ่งของเนี่ยแก่ลงทุกวินาทีนะแก่ลงทุกวินาที เท่ากับว่ามันตั้งอยู่เนี่ยโยมยืนเฉยๆก็ความเสื่อมปรากฏ ให้ยืนนิ่งๆร้อยปีเนี่ยก็จะเห็นสภาพ ผมงอกขาวฟันหลุดร่วงหนังเหี่ยวย่นไป เรื่อยๆนี่ นี่คือขันธ์ห้า